โอเคเขาออกอันใหม่มาแพ็กเกจสวยขนาดนี้ เอจริงๆหนึ่งสองแปดก็คือเข้าผิวแหละเห็นปะช่วงนี้ก็มีสิวแบบสิวใหญ่อะสิวใหญ่มากๆ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ทุกคนน่าจะเห็นชื่อคลิปกันแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวรองพื้นค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Maybelline เลยทุกคนนั่นก็คือน้องคนนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะคือ MAYBELLINE SUPERSTAY LUMI-MATTE Foundation นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นรองพื้นออกใหม่จาก Maybelline นะคะ คือเขาเคลมมาเลยว่า up to สามสิบ ชั่วโมงค่ะ ก็คือล็อกความเนียนยาวนาน สามสิบ ชั่วโมง แต่จริงๆ Maybelline ก็ใช้ดีอยู่แล้วนะ เราก็เลยรู้สึกว่า โอเคเขาออกอันใหม่มา แพ็กเกจสวยขนาดนี้ ข้างๆนะคะ เขาจะแบบว่าปั๊มนูนด้วยนะ นูนตั้งแต่ตรงนี้ ไปจนถึงตรงนี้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 เลย ก็วันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูแหละไม่มีอะไรก็คือจะลอง test ว่ารองพื้นรุ่นนี้สำหรับแก้วผิวผสมค่อนมัน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเอ่อร่องรอยให้ปกปิดนิดหน่อยวันนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงกับรองพื้นรุ่นนี้เนาะแก้วเลือกมาเป็นเบอร์หนึ่งสองแปดที่ Maybelline หลาย ๆ รุ่นเราก็ใช้ หนึ่งสองแปด สำหรับรุ่นเนี้ยต้องบอกเลยว่าแก้วแพ้ packaging นะ แก้วชอบสีม่วง คือก่อนหน้านี้เราอินสีม่วงมาก ๆ แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นม่วงที่ถูกต้องม่วงพาสเทลไม่ได้ม่วงเข้มๆนะเขามีหลายเบอร์มากทุกคนน่าจะแบบแปดสีได้เลยนะคะ ก็ลองไปเลือกดูแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเนื้อให้ดูก่อนสำหรับ หนึ่งสองแปด ว่า feeling จะคล้ายๆรุ่นก่อนๆไหม อ่ะ มาแล้ว โอเคสำหรับเนื้อแก้วรู้สึกว่าเนื้อเขาจะเหลว อ่ะ สีหนึ่งสองแปดนะคะ เนื้อเขาจะแบบเรียบแบบนี้เลย เราอาจจะบีบออกมาเยอะเกินนะคะสำหรับสีเนี่ยแก้วเชื่อว่าทีมออนไลน์ก็แบบบางทีก็อยากจะแบบซื้อสีแบบเลือกเองผ่านออนไลน์อะไรเงี้ย คือแก้วรู้สึกว่าต้องแม่นจริงๆ เพราะบางทีอะเราอะรู้สีหมายถึงว่าตัวแก้วนะ รู้สีของตัวเองแล้ว บางทียังซื้อมาบางแบรนด์ยังรู้สึกว่าไม่ตรงเลยก็มีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าหนึ่งสองแปดน่าจะโอเค แล้วก็เป็นสีที่เราเคยใช้มานะคะ วันนี้จะลงกับแปรงที่เหมือนเขาจะแถมแปรงทรงแบบนี้คือแบนๆนะ แต่คือเราไม่มีไง ใช้แปรงในการปาดอะทุกคน อ่ะ ลองนะ โอเค จริงๆหนึ่งสองแปดก็คือเข้าผิวแหละ เห็นปะ อาจจะแบบเข้มกว่า รู้สึกว่าแต่ก่อนใช้แล้วโอเค รู้สึกว่าแต่ก่อนใช้แล้วสีพอดี แต่อันนี้ก็พอดีนะ เห็นนะ อาจจะช่วงนี้ผิวสว่างขึ้น นิดหน่อยผิวคนเราอาจจะแบบช่วงที่ไม่ได้ตากแดดมันก็จะดู สว่างขึ้นหรือหรืออีกอย่างหนึ่งคือสีรองพื้นหนึ่งสองแปดทุกเบอร์อาจจะไม่ได้โทนเดียวกันเพราะว่าเรามีหนึ่งสองแปดน่าจะมีนะแต่ต้องหาว่าอยู่ไหนกันบ้างนะจ๊ะทุกรุ่นเนี่ยมันหนึ่งสองแปดจริงไหมหมายถึงว่า สีมันเท่ากันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าล่าสุดทำของ ใครอยากดูลองคอมเมนต์บอกกันนะเดี๋ยวจะทำมาให้สำหรับรองพื้นนะคะหนึ่ง layer ข้างนี้ใต้ตา ดูต่างอยู่นะถ้าดูจากในกล้องฝั่งเนี่ยเห็นปะใต้ตาก็กริบอยู่แล้วก็สีรองพื้นเนี่ยเขาจะให้ผิวเนียนแต่ว่าไม่ได้เป็นรองพื้นแบบฉ่ำวาวนะ matte แต่ไม่ได้แห้งขนาดนั้นในความรู้สึกตอนนี้นะนี้เห็นว่าจะได้ให้เห็นต่างกันไปเลยว่า โอเคปกปิดดีเยี่ยมให้ดูงานผิวนะคะจากกล้องและก็กระจกนะตอนนี้ประทับใจรักแรกพบนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าสีโอเค ปิดผิวผิวสวยข้างนี้ยังไม่ได้ปิดนะคะใต้ตาปกปิดสอง layer ปกปิดได้นะคะคอนซีลเลอร์ไม่ต้องเลยกดทุกอย่างมันจะทำให้ makeup ของเราอะ แน่นมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน ตบให้กลืนกับผิวอะมีกิจกรรมไปทำงานต่อทุกคนก็เดี๋ยวจะลองทดลองให้กันดูแล้วกันว่าผิวเป็นยังไงแต่คงไม่สามสิบชั่วโมงนะเอาจริงๆผิวคนเราอะก็ สักประมาณแปดชั่วโมงอะเหมือนแบบเราไปทำงานใช้ชีวิตใช่ไหมตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าโอเคก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่า เอ่อเผื่อใครแบบปาร์ตี้นิดหน่อยช่วงแบบแปดชั่วโมงก็ซับหน้าแล้วก็เติมอันนี้ที่เขาเคลมแก้วก็คิดว่าเขาก็คงอยากจะบอกเราว่าแบบเออรองพื้นเขามันเลิศมันจึ้งมันสามสิบชั่วโมงนะคะเลยหนึ่งวันไปแล้ว ก็น่าจะมีนะเวลาแบบไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่งหน้าข้ามวันก็อาจจะมีแต่ส่วนใหญ่แก้วไม่ไม่ค่อยไงอันนี้คือเกลี่ยโบโบเป้เป้ก่อนเลยหนึ่ง step นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้แปรงแบบเนี้ยต้องระวังในเรื่องของความเป็นเส้นของซูเปอร์มัมเนี่ยสำหรับแก้วถือว่าเป็นเส้นน้อยมากนะแต่มันก็จะมีแบบนิดหน่อยเราก็จะใช้พับแบบเนี้ยเก็บความกริบความเส้นออกไปได้นะคะเดี๋ยวซับเรียกว่าซับแบบสิ่งส่วนเกินแล้วก็ตบในส่วนของ แบบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปด้วย เรียบร้อยนะคะสำหรับงานผิววันนี้จากรองพื้น Maybelline รุ่นใหม่ให้ดูความกริบนะแก้วให้ที่ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในส่วนของคนที่มีสิวช่วงนี้แก้วมีสิวแบบสิวใหญ่อะสิวใหญ่มากๆเห็นปะก็จะปกปิดได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนอื่นเช่นหน้าฝั่งนี้ที่ค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรต้องปกปิดบ้าง คือกริบเลย เดี๋ยวต้องขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แต่ว่าโดยรวมหลังจากลงรองพื้นเนี่ย แก้วรู้สึกว่าเขาให้ผิวสวย แล้วก็ให้ความรู้สึกสบายผิว แต่ตรงเนี้ยแก้วอาจจะ ตอบไม่ได้สำหรับคนที่ผิว แห้ง แบบแห้งเลย เพราะว่าเขาค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ matte ไปกับผิวนะ เดี๋ยวจะเก็บผลทั้งวันมาฝากว่า Maybelline รุ่นนี้สำหรับแก้วรู้สึกยังไงใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยควรบอกต่อแนะนำหรือเปล่าก็รอชมกันเลยค่ะ ไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ finish look จากการใช้รองพื้น แล้วก็แต่งหน้าอาจจะมีแบบว่าปัดแก้ม glow glow นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้อันนี้ ฮิตมากๆนะคะในแอป TikTok นะ ก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆก็ถ่ายแล้วก็เลยไปถ่ายรีวิวอันนี้มานะคะ คือมันก็จะฉ่ำแบบฉ่ำของตัว blush นะ เพราะ blush เขาเป็นแบบเหมือนมีความ glow เล็กๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่รองพื้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะทิ้งหน้าไว้อย่างนี้ ยาวๆ แล้วเราอาจจะเน้นดูช่วงจมูกแล้วกันเนาะ แล้วก็บริเวณนี้ เพราะว่าตรงนี้ฉ่ำเพราะว่าทาเพราะเขามีแบบ ความ glitter เล่นแสงเห็นไหม มันแบบสะท้อนแสงไฟดังบาบาบาหรืออาจจะต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะว่าแกมีถ่ายงานต่อจากนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันให้ดูแล้วกันว่าทำอะไรบ้างช่วงเย็นเนาะว่าเราไปทำอะไรบ้าง recap แต่อันนี้คือผิวหลังจากแต่งเสร็จค่ะ กริบมากนะ เอาจริง อัปเดตผิวนะคะ ตอนนี้คือสี่โมงสิบเจ็ดนาทีแล้ว น่าจะแต่งหน้านี้เสร็จ สี่บวกประมาณนั้นนะคะ ก็ให้งานผิวที่ไม่ได้มันแล้วก็ไปถ่ายงานมาค่อนข้างเยอะเลย นะทุกคนหมายถึงว่าแบบเอาหน้าไปอังแดดอะไรเงี้ยอยู่ตรงส่วนที่ไม่มีแอร์แล้วก็อยู่ตรงส่วนที่มีแอร์ด้วย แต่ยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันตอนนี้คือสี่โมงกว่าแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะนั่งทำงานข้างล่างแล้วก็ห้องทำงานนะคะ อยู่แค่นี้คิดว่าไม่ได้ออก outdoor จริงจังสำหรับผิววันนี้นะคะ ก็จะออกประมาณนี้ แต่วันนี้ต้องบอกว่าแดดดีมากนะคะแก้วไปถ่ายงานที่แบบเอาหน้าอังแดดมาด้วยคือเหงื่อออกตอนช่วงนั้น เพราะว่าห้องอีกห้องหนึ่งตอนถ่ายไม่ได้เปิดแอร์นะคะ นี่อันนี้ก็คือแดดวันนี้ ตอนนี้นะคะ อัปเดตผิวเวลาหนึ่งทุ่มนิดๆนะ แล้วก็กำลังจะกินข้าวเย็นกันทุกคน นี่ อ่ะ อันนี้เทเสร็จแล้ว แต่ว่า เราคิดว่าผิวเนี่ยอยู่ห้องแอร์นานๆก็ มันก็ไม่ทดสอบเดี๋ยวจะไปงานวัดค่ะ เพราะว่ามีงานวัด ก็เลยคิดว่าจะไปเดินงานวัด แต่อาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศอะไร แต่หมายถึงว่าก็จะไปเดิน outdoor ทุกคนให้แบบมีเหงื่อ แต่ว่าเหงื่อช่วงเวลากลางคืนก็ไม่รู้ว่าเหงื่อจะออกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จสักพักอะไรอย่างเงี้ย สักประมาณทุ่มสองทุ่ม อันนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะสองทุ่มค่อยออก ไม่รู้งานวัดปิดหรือยัง คือไปแป๊บเดียวแต่สภาพนะคะ คือในงานอ่ะเขาก็จะแบบว่ามีนู่นนี่นั่นแล้วแก้วก็ไปถ่ายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากไปถ่ายแบบคลิปสั้นๆด้วย ดี เจ ไอ ก็เลยไปนะคะ ก็ไปแป๊บเดียวเพราะไม่ได้ซื้ออะไรเพราะเมื่อกี้นั่งกินข้าวกันแล้วก็อิ่มใช่ไหมแต่ทุกคนคือหัวแล้วก็เหงื่อเอาจริงๆนะคือไปแค่ประมาณ ยี่สิบนาที เอ่อนิดหน่อยบวกนิดหน่อยคือจอดลงจอดรถอะไรอย่างงี้เนาะ แต่คือค่อนข้างร้อนเลยและฉันเปลี่ยนเสื้อด้วยแบบว่าอยากจะแบบไม่ได้ใส่เสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในคลิปมันจะได้แบบว่าเข้มๆมั้งเออให้ให้ให้ตัวเด่นอะไรประมาณนี้เออก็เลยเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนะคะแต่ผิวก็ถือว่าโอเคอยู่เมื่อกี้ก็คือตากแบบว่ามอไซค์ตากลมปะขี่มอไซค์ด้วยแล้วก็ตักลมแบบหัวเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะก็เดี๋ยวค่อยสรุปกันอีกสักประมาณหลายๆชั่วโมงหน่อยให้เกินตอนแรกบอกว่าหกใช่ไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะเจ็ด แปด เก้าอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวทำงานอีกนิดหน่อยนะคะ
มาสรุปกันค่ะทุกคนตอนนี้ผ่านไป ตีว่า สิบสอง ชั่วโมงได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ผิววันนี้ไม่ได้ซับมันเลย ความมันถือว่ามีนะ แต่ว่าค่อนข้างจะน้อยสำหรับ สิบสอง ชั่วโมง เดี๋ยวดูว่า Super Stay รุ่นนี้นะคะ เป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเมคอัพยังอยู่ที่ผิวอยู่ โดยรวมคือผิวดีมาก หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นคราบอะไรยกเว้นแค่มากองกันบริเวณสิว เพราะว่าค่อนข้างใหญ่อะแล้วเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ กระจายตัวออกกองกันอยู่บริเวณนี้กับตรงนี้ข้างจมูกแค่นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองซับมันดูนะ แก้วรู้สึกว่ารองพื้นค่อนข้างทนนะ แล้วต้องบอกว่าวันเนี้ยคือหลังๆมาเนี้ย แก้วอะเวลาแต่งหน้าหรือว่าอะไรเงี้ย ชอบลืม เซตแป้ง แล้ววันเนี้ย ไม่ได้ใช้แป้ง ใช้แค่ตัวนี้เดี่ยวๆ แล้วก็มีบลัชออนนะคะ ที่คิดว่าทนพอกัน อันนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ ที่ทาไปให้ความฉ่ำเห็นนะ ตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้เซตแป้งอะไร ปกติจะเซตแป้ง แป้งฝุ่น แป้งโปร่งแสงอะไรเงี้ย แต่ว่าวันเนี้ย ลืมนะคะ เท่ากับว่าหน้าเนี้ยไม่ได้เซตแป้ง แป้งเลย เป็นรองพื้นเดี่ยวๆทั้งวันว่ะ เพิ่งนึกขึ้นได้นะเนี่ย อ่ะ อันนี้คือ หนึ่งแผ่นผ่านไปนะ แผ่นที่สองเข้า แต่แผ่นที่สองเนี่ยเริ่มไม่ ไม่เต็มแผ่นแล้ว เหมือนความมันออกแล้ว ซับมันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสองแผ่นที่ความมันของเราออกมา แล้วก็ผิวโดยรวมตอนนี้นะ ซึ่งรองพื้นเนี่ยยังอยู่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ มีหลุดไปบางช่วงที่ผิวมันๆ ตรงช่วงจมูกอะไรเงี้ย รองพื้นก็จะไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงสิวเนี่ยก็จะมีหลุดไปบ้างปะปาย แต่ว่าเรื่องการปกปิดอะไรเงี้ยก็ยังอยู่นะคะ ซับมันเมื่อกี้ก็คือบัตรหลุดไปเลยข้างหนึ่ง เหลือข้างหนึ่งนะ โดยรวมสรุปเลยละกัน แก้วคิดว่ารองพื้นของ Super Stay Maybelline Super Stay นะคะ Lumi Matte สามสิบ ชั่วโมงเนี่ย แก้วคิดว่า สิบสอง ชั่วโมงก็เอาอยู่นะ โดยส่วนตัวคิดว่าเสียงแหบเลยเห็นปะ คือเราอยู่กันมานานมาก วันนี้คือทำอะไรหลายอย่างมาก เราอยู่มากจริง แล้วก็ให้งานผิวเนียน ผิวแมตต์ แล้วก็แมตต์จนลืมเซตแป้งอะ คิดดูเถอะ เพราะว่าปกติอะคือถ้าทดสอบอะก็จะเซตแป้งอยู่แล้ว อาจจะแบบเป็นแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นประมาณนี้นะคะ เช่นแป้งนางฟ้าอะไรแบบเนี้ย หรือเป็นแป้งแบบผงๆ อ่ะ แบบเนี้ย แบบแป้งฝุ่น เออ แต่วันเนี้ย ไม่ได้เซต เพิ่งนึกขึ้นได้ตอนมาสรุปเนี่ยแหละว่า เออว่ะ ตอนแต่งหน้าคือลืมเซตแป้งนี่นา เพราะว่ามัวแต่ทำนู่นทำนี่แล้วก็ถ่ายรีวิวด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายงานอีก แล้วก็ไปทำงานข้างล่าง ลืมนึกจริงๆ ทำให้รู้สึกว่า โอเค เขา Amazing จริงๆสำหรับผิวเรานะ คุมมันได้ ถือว่าได้ดีเลยแหละ ก็รู้สึกว่าวันนี้ทั้งวันคือผิวค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าจะมีความมันตรงช่วงที่เราแบบว่าออกไปข้างนอก คือเวลาโดนลมเจออากาศที่มันไม่ใช่เย็นๆห้องแอร์อะไรเงี้ย มันก็จะเหือดอะ คือหน้าเหือด ก็จะมีความรู้สึกว่าเออนั่นแหละช่วงนั้นแหละที่มัน คือช่วงที่ไปเดินงานวัดถึงจะเดินจริงๆเดินในงานอะน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีไม่เกินเนี่ย คือไม่ได้เดินนานมากเพราะว่าไม่ได้จะไปกินอะไรอยู่แล้ว คืออยากจะไปแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่นิดหน่อยนะคะ แต่เป็น สิบห้า นาทีที่เออเป็นช่วงนั้นแหละที่หน้าเหือด เพราะว่ามันจะมีความมันขึ้นมาในช่วงเวลาที่เราร้อนมากๆข้างในมันระอุอะไรเงี้ย ความมันมันก็จะเกิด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 นะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นที่เราใช้ชีวิตปกติ เช่นถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ แต่มันไม่ได้อยู่ในที่ร้อนมากแบบผู้คนแออัดอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิว เหือดขึ้นมานะคะ แล้วก็โดยรวมนะคะกับราคาแก้วคิดว่าควรค่าแก่การตำแก้วแนะนำแก้วรู้สึกว่าด้วยความเป็นการันตีแบรนด์ด้วยปะมันเหมือนอวยอะแต่ว่าแบบ เออเขาทำดีจริงๆสำหรับเรานะแล้วก็ต้องรอดูสำหรับคนที่ผิวแห้งอีกทีหนึ่งแล้วกันเผื่อคนผิวแห้งอยากใช้แต่แก้วรู้สึกว่ามันไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคือมันไม่ได้แห้งแบบ แมตต์ไปเลยอ่ะมันยังหายใจได้อยู่มันไม่ได้แห้งแบบเหมือนฉาบไว้ที่หน้ามันเป็นแมตต์ที่กำลังสวยนะตอนลงลงผิวอ่ะเออประมาณนั้นนะคะแล้วก็แก้วรู้สึกว่าแพคเกจจิ้งอันเนี้ยมองเพลินมันสวยจริงๆคือเขาแบบว่าพอเราจับไปแล้วข้างๆเขา เขาแบบนูนขึ้นมาข้างบนเขามี texture แบบเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเออแพ็กเกจนี้น่ารักแล้วก็อาจจะโดนตกเพราะสีด้วยนะคะก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับแก้วแก้วให้ผ่านแล้วก็แนะนำบอกต่อสำหรับคนที่อยากลองรุ่นนี้นะคะว่าลองได้เลยน่าจะชอบกันเหมือนกันหรือว่าใครที่ลองแล้วแต่คนที่ลองแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะดูคลิปหรือเปล่าหรือว่าคนที่ลองแล้วมาดูลองคอมเมนต์บอกกันได้นะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอยากให้รีวิวตัวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะแล้วแกจะมาจัดให้แน่นอนวันนี้ไปแล้วค่ะเห็นปะคือพอซับหน้ามันแล้วอะผิวคือบอกลาด้วยความสวยงาม วันนี้ลากันไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบาย